อ่ะนี่พอมาครั้งที่สองเห็นไหมผมได้ยาวขึ้นแล้ว นะคะ ครั้งที่สามเห็นไหมอ่ะเริ่มตึงแต่ก็ยังมีความอ่อนตัวได้ดีนะคะ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม อันนี้เห็นไหมคะผมที่เขาไม่ค่อยได้ผ่านการยืดมาก มันก็จะมีการหดตัวเข้าไปเป็นแบบว่า เป็นคล้ายๆหนวดตำลึงเนาะถ้าแบบว่าอ่อนตัวได้ดีๆ มากๆ มันจะเป็นตำลึงหนวดตำลึงที่หยักมากๆเลยนะคะอ่ะต้องยืดออกมาเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
กดตัวนี้นิ้วโป้งกดตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่
ยืดออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะเป็นหนวดตำลึงแบบนี้
นี่กดตรงนี้ เห็นไหม
นะคะเนี่ยหนวดตำลึงเพราะว่าผมเขายังโครงสร้างยังแข็งแรงอยู่แต่8
ตรงนี้เห็นไหมเราลองเข้าไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหม
นาทีได้แล้วนะจ๊ะ
จิกกดนะนิ้วโป้งจิกล่างบน เห็นไหมกดนะ
ใบตอง